ข้อ6ฮะ จากการหยิบสุ่ม ลูกปิงปอง2ลูก จากกล่องที่มีปิงปองสีแดง1ลูกสีเหลือง3ลูกตกลงในกล่องมีปิงปองกี่ลูก
เอ่อสี่
4เป็นสีแดง1ลูก สีเหลืองเหรอ เดี๋ยวดูซิว่าเรามีไหมสีเหลืองมีสีเหลือง3ลูก โอเค มองไม่เห็น <laughs> ขออภัย ทำไงให้มองเห็นนะ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีฟ้าได้ไหม เห็นไหม ข้อยังชั่วนะ มีสีแดง3ลูกแล้วก็สีฟ้าสีแดง1ลูกขอโทษสีฟ้า3ลูกคือสีเหลืองคือสีฟ้าแล้วกัน โดยหยิบ ทีละลูกแล้วไม่ใส่คืนเราเข้าใจคำว่าหยิบทีละลูกแล้วไม่ใส่คืนไหม
เข้าใจ
คือหยิบแล้วโยนทิ้งไปเลยอ่ะโยนออกอ่ะไม่ใส่คืนนะครับ เหตุการณ์ที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีเหลือง1ลูก อันนี้เรียนยังวิธีคิดข้อนี้เรียนยังถามก่อน
แล้ว
เรียนแล้วใช่ไหม คือมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมี2ช่อง ใช่ไหมฮะเรียนแล้วใช่ไหม ช่องแรกคือหยิบลูกที่1ช่องที่2คือหยิบลูกที่2ถูกป่ะ หยิบลูกที่1ในกรณีที่หยิบลูกแรกได้สีเหลืองมีกี่วิธี อ่าฮะ3วิธี ยังไม่จบต้องคูณใช่ไหม ทีนี้เอาลูกที่หยิบโยนทิ้งไปละตอนนี้ในกล่องเหลือกี่ลูก
สอง
ไม่แต่เดิมมันมี4ลูกถูกเปล่า น้องหยิบลูกแรกเป็นสีเหลืองมาแล้วถูกไหม3วิธี ในกล่องยังเหลืออีก3ลูกน้องหยิบมาอีกลูกหนึ่ง ได้กี่วิธีในการหยิบ3วิธีเหมือนกัน งงไหม กรณีนี้เรียกว่าข้างหน้าเรียกว่าเหลือง ข้างหลังเรียกว่าอะไรก็ได้ เห็นไหมครับ นี่เรียกว่าอย่างน้อยหนึ่งลูกคือหมายความว่าถ้าอะไรก็ได้ดันไปหยิบสีเหลืองมาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง2ลูก แต่ถ้าอะไรก็ได้ไปหยิบสีแดงมาเนี่ยก็จะเป็นเหลืองแดงก็ได้เหลือง1ลูกอยู่ดี โอเคไหม มีอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ข้างหน้าเป็นสีอะไรครับ
แดง
สีแดงถูกต้องสีแดงมีกี่วิธีในการหยิบให้ได้สีแดง วิธีเดียว หยิบแล้วโยนทิ้งไปในกล่องเหลือลูกปิงปองกี่ลูก3ทีนี้หยิบอะไรก็ได้แต่คำว่าอะไรก็ได้ตรงนี้คือหยิบได้แต่สีเหลืองนั่นแหละได้กี่วิธี
เออ
ถูก วงเล็บเหลืองถูกไหม เพราะมันเหลือแต่เหลืองแล้วได้3วิธี ดังนั้นคำตอบก็คือข้างหน้าคือเลข9บวกข้างหลังคือเลข3คำตอบทั้งหมดมี12วิธีครับเรียนยังอันเนี้ยวิธีคิดอย่างเงี้ย
แล้ว
เรียนแล้วใช่ป่ะเราคิดเป็นไหมอ่ะ
ก็
ต้องคิดจินตนาการให้ออกถ้ายังคิดไม่ออกวาดรูปก่อนโอเคไหม นะอันนี้คือข้อ1ไปข้อ2ครับข้อ2หยิบได้ปิงปองเหมือนกันทั้ง2ลูกอ่ะข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่ มี2กรณีล่ะเธอ เดาได้ไหมกรณีที่1คือสีอะไร
กรณี อันนี้คือข้อสอบ
ใช่ข้อ2แล้วข้อ2แล้ว อือฮึ
ได้วิธีเดียว
ได้วิธีเดียวถูกป่ะเนื่องจากสีแดงมันมีแค่ลูกเดียวถูกไหม เยี่ยมเก่งมากนะฮะสีแดงมีแค่ลูกเดียวแล้วก็สีเหลืองมันมี3ลูกแต่ขอเขียนสีฟ้าเป็นแทนสีเหลืองนะ คือ อันแรกก็ต้องเหลืองถูกไหมครับ มีกี่วิธีในการได้เหลืองแรกครับ
หนึ่งแรก
เหลืองแรก3ครับผม อันที่2ก็ต้องอะไรครับ
สาม
เหลืองถูกไหม
ก็
เหลือกี่ลูกครับเหลือเหลืองกี่ลูก แล้วโยนทิ้งไปนะไม่ได้ใส่คืนนะ เก่งมากเพราะนั้นวิธีทั้งหมดก็คือตอบ คูณกันถูกปะ6วิธี เนี่ยคิดอย่างนี้เขาคิดกันอย่างนี้ ข้อ3หยิบปิงปองต่างกันทั้ง2ลูกเลย ไม่ยากเนาะ หยิบปิงปองต่างกันทั้ง2ลูกเลยแปลว่ามันมีกี่กรณีไอ้คำว่าต่างกัน2ลูกเนี่ย มีกี่กรณี จริงเหรอวิธีแรกหยิบลูกแรกได้สีแดงมาก่อนได้ไหม แดงกี่วิธี1ต่อไปเหลืองนะเหลืองเท่านั้นนะกี่วิธี โอเค วิธีที่2ขอเอาเหลืองก่อนได้ไหม เหลืองมีกี่วิธี ต่อไปก็ต้องบังคับว่าเป็นแดงอยู่แล้วแหละแดงมีกี่วิธี1เพราะนั้นตรงนี้ต้องคูณกัน ก็คือบวกกันเท่ากับ6โอเคไหม คิดเงี้ย นะ แล้วอันล่างคืออะไร อันล่างไม่มีอะไรแค่ copy โจทย์ซ้ำถูกป่ะ ถามอีกรอบ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แหละ เรียบร้อย